เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมข่าวดีกับข่าวร้ายของบริษัทเดียวกันถึงออกมาพร้อมๆกันได้ อย่างกรณีของ Netflix ที่หุ้นก็ตกหนัก แต่ธุรกิจโฆษณากลับโตสวนทางซะงั้นสองเรื่องนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าเรื่องจริงเบื้องหลังตัวเลขของ Netflix คืออะไรกันแน่ คือภาพที่ออกมามันดูย้อนแย้งกันสุดๆเลยนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยหุ้นร่วงไปกว่า หกเปอร์เซ็นต์ทำเอานักลงทุนใจคอไม่ดีเลย แต่อีกด้านหนึ่ง Netflix กลับออกมาประกาศว่าไตรมาสที่ผ่านมาเป็นไตรมาสที่ธุรกิจโฆษณาของเขาเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย เอ แล้วตกลงเรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่ครับ ตลาดกำลังมองอะไรผิดไป หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในรายงานผลประกอบการฉบับนี้กันแน่ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่พาดหัวข่าวที่ทำเอาหลายคนงงกันก่อนดีกว่า คือทันทีที่ Netflix ประกาศผลประกอบการล่าสุดออกมา ตลาดก็ตอบสนองทันทีเลยครับ หุ้นนี่ดิ่งลงไปกว่า หกเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ยังไม่ทันเปิดตลาดด้วยซ้ำทำให้นักลงทุนที่ถืออยู่ใจหายแวบไปตามๆกันเลย แล้วทำไมล่ะครับ อะไรที่ทำให้ตลาดตกใจขนาดนั้นคำตอบมันก็อยู่ในตัวเลขที่ออกมา ต่ำกว่าที่คาดการไว้นี่แหละครับ มาดูตัวเลขกันจะๆเลยครับ จะเห็นว่ารายได้เนี่ยพลาดเป้าไปแค่นิดเดียวจริงๆ แทบไม่ต่างเลย แต่จุดที่น่าห่วงจริงๆ คือตอนนี้ครับกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยว่าบริษัททำกำไรได้ดีแค่ไหน ตัวเลขออกมาที่ ห้าจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าที่คาดไว้ที่ หกจุดเก้าสี่ ดอลลาร์ ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ อัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ operating margin ก็ออกมาต่ำกว่าคาดเหมือนกันครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เทียบกับที่คาดไว้ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำภาพรวมที่ไม่ค่อยดีเข้าไปอีก แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตรงนี้มีรายละเอียดสำคัญซ่อนอยู่ที่ตลาดอาจจะมองข้ามไป สาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้กำไรมันหายไปเนี่ย มาจากค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนครับ เกี่ยวกับข้อพิพาทเรื่องภาษีที่บราซิล ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวจบ Netflix เขาก็ย้ำนะครับว่าถ้าไม่นับรายการพิเศษนี้เข้าไปกำไรของเขาก็เข้าเป้าตามที่คาดไว้เลย เอาละครับ พอเราเข้าใจฝั่งข่าวร้ายกันแล้ว ทีนี้เรามาพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่ซ่อนอยู่ในรายงานฉบับเดียวกัน นั่นก็คือการเติบโตแบบโอ้โห มหาศาลของธุรกิจโฆษณา Netflix เองเนี่ยออกมาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าตอนนี้เรามีรากฐานที่มั่นคง และมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในแนวโน้มของธุรกิจโฆษณาของเรา นี่เลยครับคือสัญญาณที่บอกว่าบริษัทกำลังจะเปลี่ยนจุดโฟกัสครั้งใหญ่ และกราฟนี้ก็โชว์ให้เห็นเลยครับว่าทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนั้น นักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่ารายได้จากโฆษณาจะโตแบบก้าวกระโดดของจริงเลย จาก หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ปีนี้ จะเพิ่มเป็นกว่า สอง เท่าที่ สองจุดเก้า พันล้านในปีหน้า และพุ่งไปเกือบ สาม เท่าที่ สี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียวครับ แล้วเคล็ดลับของเขาคืออะไร หลักๆ เลยมีอยู่ สาม ข้อครับ หนึ่ง คือการออกแพ็กเกจราคาถูกแบบมีโฆษณาเพื่อดึงดูดฐานผู้ใช้ใหม่ๆ สอง คือการได้สัญญาจากผู้ลงโฆษณาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากปีก่อน และ สาม ก็คือการไปจับมือกับพาร์ทเนอร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon เพื่อขยายช่องทางการขายโฆษณาให้มากขึ้น แต่กลยุทธ์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันจะไม่มีค่าอะไรเลยนะครับ ถ้าขาดหัวใจสำคัญที่สุดไป นั่นก็คือผู้ชมจำนวนมหาศาลที่ติดหนึบอยู่กับคอนเทนต์ของพวกเขานั่นเอง และ Netflix ก็ตอกย้ำให้เห็นเลยว่าพวกเขายังเป็นเจ้าแห่งคอนเทนต์ตัวจริง อย่างเรื่องล่าสุดหนังแอนิเมชัน K-pop Demon Hunter โอ้โห ทุบสถิติเป็นหนังที่มีคนดูมากที่สุดตลอดกาลด้วยยอดวิวกว่า สามร้อยยี่สิบห้า ล้านครั้ง หรือจะเป็นการถ่ายทอดสดมวยคู่หยุดโลกอย่างคาเนโลกับครอฟอร์ดที่ดึงคนดูทั่วโลกได้ถึง สี่สิบเอ็ด ล้านคน นี่แหละครับคือแม่เหล็กชั้นดีที่ดึงทั้งคนดูและเม็ดเงินโฆษณาเข้ามา แต่ครับ ถึงแม้ฝั่งโฆษณาจะดูดีมีอนาคต เส้นทางข้างหน้าของ Netflix ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบซะทีเดียว ยังมีความท้าทายอีกไม่น้อยเลยที่รออยู่ ความท้าทายที่ว่าก็มาจากหลายด้านเลยครับ ทั้งจากตลาดเองที่มองว่ามูลค่าหุ้นยังค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับกำไร แถมช่วงหลังๆ ผลตอบแทนก็เริ่มสู้หุ้นเทคตัวอื่นไม่ได้ ไหนจะเรื่องการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะจากแพลตฟอร์มใหม่ๆที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยสร้างคอนเทนต์ แล้วก็ยังมีแรงกดดันจากภายนอกอีก อย่างข่าวลือเรื่องคู่แข่งจะควบรวมกิจการ หรือแม้แต่ประเด็นดราม่าเล็กๆ น้อยๆที่เคยทำให้หุ้นตกมาแล้วก็มี พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อจิ๊กซอว์เข้าด้วยกัน เราก็จะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นครับว่า นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ของ Netflix เรื่องราวของ Netflix ในตอนนี้มันเลยเหมือนกับเรื่องสองเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมๆ กันในเวลาที่ต่างกัน ด้านหนึ่งเนี่ยคือปฏิกิริยาของตลาดในระยะสั้น ที่มองแค่ตัวเลขที่พลาดเป้าไปนิดหน่อยกับข่าวรบกวนต่างๆ แต่อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านที่ Netflix กำลังมองอยู่ คือการเดิมพันครั้งใหญ่ในระยะยาว ที่จะพลิกโฉมบริษัทไปสู่ธุรกิจโฆษณา ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สร้างการเติบโตตัวใหม่ที่ทรงพลังมากๆ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า หรือว่าอนาคตของวงการสตรีมมิ่งกำลังจะย้อนกลับไปหาอดีตของวงการทีวีกันแน่